สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตลำบากทำทุกอย่างจนภรรยาปลื้มขอกราบควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่นพร้อมใช้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบสำหรับพระเอกชื่อดังพุฒ พุฒิชัย เกษตรสินกับนางเอกสาวจุ๋ย วรัทยานิลคูหาซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ทุ่มสร้างเรือนหอหลังใหญ่แล้วเห็นตั้งแต่เริ่มสร้างมันใหญ่มากจะออกมาเป็นยังไงพอมันออกมาแล้วภูมิใจแทนจริงๆว่านี่คือน้ำพักน้ำแรงของพวกคุณในขณะเดียวกันทางด้านจุ๋ยได้เปิดภาพสมัยก่อนดีเจพุฒที่เคยอยู่บ้านไม้พร้อมบอกว่าแต่ก่อนพุฒลำบากมากอยู่บ้านไม้เขาทำงานเก็บตังค์ต้องขอบคุณสามีอันเป็นที่รักกราบสามีต้องขอบคุณสามีรายจ่ายส่วนใหญ่ค่าที่ค่าบ้านหลักพุฒเป็นคนจ่ายจุ๋ยจะช่วยตกแต่งบ้านและหลังๆแต่หลักๆคือสามีสู้บ้านพุฒจุ๋ยจ่ายครั้งแรกราคาหกสิบล้านชมการออกแบบสุดหรูมูลค่ากว่าหกสิบล้านบาทการออกแบบงานปรับปรุงบ้านที่พุฒจุ๋ยซื้อไว้อยู่เป็นเรือนหอปรับปรุงให้ตรงกับการใช้สอยไม่ใช่แค่ออกแบบเพื่อเป็นที่พักอาศัยแต่ยังเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับการขยายครอบครัวเพื่อรองรับการเติบโตของผู้อยู่อาศัยจุ๋ยเผยว่าตอนแรกมีบ้านอีกหลังข้างๆซื้อตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเมื่อประมาณสิบปีพอแต่งงานก็ไปดูบ้านหมู่บ้านหลังที่ใกล้ๆแต่ไม่ถูกใจบ้านหลังนี้จะได้เพิ่มพื้นที่มากขึ้นเก็บตังค์เอาบ้านข้างๆมารีโนเวทราคาทุบทำใหม่ถูกกว่าอีกเลยทุบใหม่แต่อยากให้ภายนอกยังเหมือนเพื่อนบ้านสร้างไว้เพื่อต้อนรับลูกคนแรกอีกด้วยดีเจพุฒนั้นพยายามทำทุกอย่างทั้งทำงานหน้าโรงหนังร้านอาหารในที่สุดเข้าสู่วงการจนประสบความสำเร็จท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ